สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแหม่มในช่องหนูแหม่มไลฟ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มจะมาเห่อกระเป๋าสตางค์นะคะใบสั้นนะคะ เพิ่งได้มาใหม่เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากระเป๋าเป็นกระเป๋าของอะไรนะกันนะคะ ทาดา นี่ค่ะ กระเป๋า Chanel นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แหม่มก็ซื้อมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้แกะกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แหม่มแกะโบริบบิ้นออกไปนะคะ เขาก็จะผูกมาแบบนี้เหมือนกัน อันนี้แหม่มแกะไปแล้วก็ อยู่ในนี้นะคะ นี่ไงโบ ดอกคาเมเลีย มาดูกันนะคะ นี่เป็นกระเป๋าใบสั้นนะคะ ถ้าได้มีผ้าถุงผ้าเป็นกำมะหยี่นะคะ เรามาดูน้องกันนะคะ น้องอยู่ข้างใน เป็นกระเป๋าตังใบเล็กนะคะ นี่ค่ะ เป็นรุ่นซิปนะคะ อะไหล่เป็นสีทองค่ะ อันนี้เหมือนแกะยังไม่ได้แกะสติกเกอร์เลยนะคะนี่ เห็นไหมคะ มีความเงา หนังยังหอมอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมานะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็น3ช่องนะคะ แหม่มคิดว่าเขาน่าจะใส่บัตรได้เยอะนะคะ น่าจะใส่ตังค์ได้ด้วย ไว้แหม่มลองใช้แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า คุ้มค่าไหมนะคะ อันนี้แหม่มซื้อมาในราคา 470 เหรียญยูโรนะคะ มันเพิ่งปรับขึ้น 10 ยูโรนะคะ เมื่อเดือนกันยายนเนี่ยนะคะที่ผ่านมานะคะ ราคาแค่ 460 เหรียญยูโรนะคะ แล้วแหม่มเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมนะคะ ตอนนี้ราคาขึ้นเป็นที่ 470 เหรียญยูโรนะคะ และคาดว่านะคะ แหม่มคาดว่านะคะ ต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ Chanel นะคะ เขาน่าจะปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ต้องไปดูกันค่ะว่า แล้วแต่ละรุ่นนี่เขาจะปรับราคาเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า Chanel นี่เขาปรับราคาขึ้นทุกปีนะคะ นี่ด้านในนะคะ เขาจะเขียนว่า Made in Spain นะคะ แมมถามจาก เซลใช่ไหมคะ SA นะคะ ทางร้านนะคะว่าทำไมเขาถึง Made in Spain หรือว่า Made in Italy นะคะ ทางร้านบอกว่า ถ้าเป็นกระเป๋าหนังชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ เขาจะผลิตที่ประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็ตามนั้นค่ะ อันนี้โฮโลนะคะ ที่แหม่มได้ก็เป็นโฮโล 30 นะคะ ล่าสุดนะคะ นี่ค่ะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ เขาจะมี pocket ด้านหลังค่ะ ที่แหม่มจำได้นะคะ ที่เคยเห็นหรือว่าดูรีวิวมานะคะ เขาจะไม่มี pocket ด้านหลังนะคะ มิน่าล่ะคะ ราคาก็ถึงเพิ่มขึ้นอีก 10 เหรียญยูโรนะคะ แต่ก่อน 460 อย่างที่แหม่มบอกไปนะคะ ค่ะ ดูความเงานะคะ น้องน่ารักมาก ซิปก็รูดง่ายนะคะ แหม่มคิดว่าแหม่มได้ใช้จริงแน่นะคะเนี่ย ใส่พกบัตรนะคะ แล้วก็ แบงค์ธนบัตรนะคะ อาจจะต้องพับครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ไป น่ารักมากเลย น้องน่ารักมากเลย เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าแหม่มใช้แล้วชอบไม่ชอบยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ มาเร็วไปเร็วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ